รถคันนี้นะครับแชสซีเดิมเป็นแชสซีของ อาร์ ซี โฟร์ เป็นแชสซีตัว Land Rover ตัวยาวนะครับ Long Wheelbase ครอบบอดี้ของ อาร์ ซี โฟร์ ทำสีคาเมล สำหรับชุด kit ที่เป็นแชสซีนะครับ กับตัวบอดี้ของ ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยดูในเว็บ อาร์ ซี โฟร์ ก็ไม่มีขายแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นของหายากนะครับ เอามาเล่นกันขนาดนี้เลย แต่ตัวบอดี้ที่สนามก็ยังมีอีกอันหนึ่งนะครับ ทำสีคาเมลเรียบร้อย ก็สวยงามนะครับ ก็ เล่นโหดมาก แต่รถสวยครับ speed เป็น speed Hobbywing นะครับ เป็นตัว brushless มี มอเตอร์กับ speed อยู่ใน ตัวเดียวกันนะครับ กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ วิ่งได้เนียนๆนะครับตัวนี้แล้วก็ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะ หยุดในที่ชันได้ดี นะครับ คนที่ชอบลุยน้ำใช้กันใช้อันเนี้ยได้เลย servo กันน้ำนะครับ อันนี้เป็น servo ของ ตัวยี่ห้อทอร์กนะครับ servo นี้ทีม สเกลกำแพงแสนใช้กันนะครับ เพราะว่าตอนแรกใช้ซาวอกหลับไปสองตัวครับ อาจจะลดอาจจะหนักนะครับ แต่ว่า servo ยี่ห้อนี้เขาก็ ใช้สำหรับรถ buggy ที่เขาไปแข่งกันนะครับ เขาบอกว่ามัน มันดีแช่น้ำเฉยๆเลยก็ไม่เป็นไร ก็ผ่านการ แนะนำจาก กลุ่มกำแพงแสนนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ว่า เห็นเขาใช้กันก็ขนาดนี้ ก็น่าจะโอเคครับ น่าลอง ว่ากลุ่มนี้เล่นโหดครับ สำหรับตัวยึด body นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ตัวยึด body แม่เหล็กนะครับ ในระยะหลังๆเนี่ยเราก็จะใช้ ตัวยึด body ที่เป็นแม่เหล็กกันเราจะได้ไม่ต้องเจาะรถ ยิ่งเป็นรถ body แข็งเนี่ยก็ ใช้มันก็จะเนียนนะครับ มันไม่เสียดายของ เพราะว่ารถมันก็จะสวยสมจริง ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวยึดระหว่างแชสซีกับตัว คนขับ ห้องโดยสารภายในนะครับ ก็ยึดได้ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้กลุ่มกำแพงแสนก็ไปเปลี่ยน ส่วนของ body ไอ้ตัวแม่เหล็กให้มันใหญ่ขึ้นในส่วนที่มันติดกับ body เขาบอกมันก็จะอยู่ได้ดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ซ่อนได้แล้วก็เวลาจะแกะออกมา service เนี่ยก็จะง่ายนะครับ ไม่ต้องไขน็อตนะครับ สำหรับยางนะครับ ก็เป็นยางติดรถนะครับ ของ อาร์ ซี โฟร์ Dirt Grabber นะครับ ขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ มันเป็น ลักษณะดอกยางก็เป็นดอกแบบว่าวิ่งบนถนนนะครับ ผมเห็นมาวิ่งแบบนี้แล้ววิ่งไปได้ดีขนาดนี้ก็ แปลกใจเหมือนกันนะครับ ส่วนตัว ฟองน้ำเนี่ย มันก็ทำมารองรับสำหรับบอดี้ที่มีน้ำหนักเยอะขนาดนี้ได้นะฮะ แต่ว่าที่ดูแล้วแบบว่ามันไม่น่าเชื่อคือมันไปได้ดี ในพื้นที่แบบนี้นะฮะ จริงๆมันน่าจะเป็นดอกแบบดอกใหญ่ๆแบบดอกมัทเลนนะ แต่ว่าดอกแบบนี้มันก็ไปได้นะ ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นน้ำหนักที่กดทับนะ มันก็อาจจะกิฟพื้นได้ดี หรือว่า ก็คงรวมๆกันด้วยทั้งมอเตอร์ ทั้งยาง ทั้งน้ำหนักรถนะครับ ก็หลายๆอย่าง แต่ดูแล้วก็ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าดอกยางขนาดนี้ ไปกับที่แบบนี้ได้ดี ไปได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องจับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ชุดไฟ เซอร์โวอะไรต่างๆ ที่กลุ่มกำแพงแสนใช้เนี่ย ถือว่าเป็นกลุ่มที่ทดสอบรถสเกลได้แบบโหดๆมากเลยนะครับ อุปกรณ์อะไรที่ กลุ่มนี้ใช้เนี่ย ก็ถือว่าได้รับการทดสอบอย่างหนักหน่วงนะครับ โดยผู้ใช้จริง ก็อะไรที่ผ่านเนี่ยก็มาแนะนำเพื่อนๆต่อกันไปนะครับ เผื่อจะได้ไปลองใช้ดูนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เล่นโหดมากครับ